สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับกับร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีครับ มื้อนี้ก็มารีวิวนะครับรถไถ 4708 นะครับ L4708 ติดคีบนะครับ มีดันหน้าให้พร้อมนะครับ มีดันหน้าติดคีบนะครับนี่ครับรถก็ใช้งานปกตินะครับ ใช้งานปกติเครื่องเกียร์ปกตินะครับ มาทดลองขับได้นะครับ มาทดลองขับได้นะครับ รถเดิมๆ บ่ได้ล้าง <coughs> นะครับรถเดิมๆบ่ได้ล้าง คันนี้เปิดราคาอยู่ที่300,000 320,000นะครับ320,000ส่งฟรีนะครับ300โล320,000ครับ มีผานหน้า บวกคีบนะครับ ผานหน้าบวกคีบนะครับ นี่ครับสภาพประมาณนี้นะครับ มีด้านหลัง ด้านหลังแล้วก็ ชั่วโมงการทำงานนะครับ เห็นหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็โทรสอบถามได้ครับอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์ครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ ก็ฝากกดติดตามแน่ด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ